ตี ตี โอ้โหตีแบบรุนแรงมากเลยขนนกไปหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยข้างหน้า กองหลังกองหลัง กองหลังโอ้ย
แล้วนี่ตีแบดกันทุกวันเลยเหรอคะ
ขายเสร็จก็ตีประมาณ4
ทุกเย็น
โมง
4 โมงปุ๊บเปิดคอร์ตแบด ตอนกลางวันเป็น
ขายผัก
ขายผัก
มันก็เหมือนบ้านอะ ตลาดนี้เราอยู่กันยังเหมือนบ้านแล้วทุกซอกทุกมุมแล้วก็เดินดูเขาทุกวันทุกวันทุกปีทุกปี มันก็เหมือนกับบ้านเราอยู่ตรงนี้แหละไปที่อื่นเราก็ไม่เหมือนอยู่ที่นี่ สบายใจกว่า
ทำมาหากินอยู่ที่บ้านเนี่ยชอบไหม
อ้าวไม่ชอบฉันอยู่มาตั้ง50 กว่าปีไม่ได้ไปไหนเลยนะ ทำไมรักจะอยู่ตั้ง50-60 ปีอะลูกฉันจนมีลูกมีหลานแล้ว ออกกิ่งออกก้านไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
ลูกหลานรักที่นี่บ้างไหมคะ
ใครนะ
ลูกหลานนะ
อ้าวไม่รักที่นี่มันจะไปรักที่ไหนมันจะมีปัญญาไปไหนอะ
มันไปแล้วลูกหลานอยู่ที่นี่หรือเปล่าคะเนี่ย
โย
อยู่ด้วย
อยู่มั่งแตกออกไปมั่ง
อืม
ไอ้ที่ก็แต่งงานไปเขาก็ไปอยู่กับลูกกับผัวเขา ไอ้ที่ยังอยู่กับเราก็มีอยู่
แต่ที่นี่ก็คือค่อยเป็นค่อยไปกัน ไม่ได้ไปฟุ้งเฟ้อว่าต้องใหญ่ต้องใหญ่โตเอามีที่บอกแล้วที่อยู่ บ้านอยู่นี่ค้าขายนี่เปิดบ้านปั๊บขายได้เลย ปิดบ้านปั๊บขึ้นนอนที่นี่ ไม่ต้องไปไหน ค้าขายก็โทรศัพท์กิ้งหนึ่งเอาของมาลงหน่อย คนหนังก็เอารถมาลง พอของลงเสร็จก็ค้าขายนี้ ก็ไม่ต้องอะไรมาก ใช่ไหมสบายสบายไปเรื่อยๆ ก็พึ่งพากันน่ะ คนหนึ่งมีของก็ คนหนึ่งไม่มีของน้อยไม่พอขาย ขอซื้อแบ่งได้ไหมแบ่งไป ก็เหมือนกับเสียวหูคำว่าเสียวหูก็คือ แบ่งปันกัน มันก็เลยไม่ค่อยผิดใจอะไรกัน
เจ๊ไข่ค่ะนี่ป๊อปนะคะกำลังคุยอยู่นะคะ
อยากกลับบ้าน
ป๊อปเขาถามว่าป๊อปไหนอะ
ป๊อปไหน
เจ๊ไข่ขายอะไรคะ
ขายไข่
ขายไข่เปล่า เจ๊ไข่ขายไข่เปล่าคะ ขายเป็ด เจ๊ขายก็ต้องขายไข่เป็ด เข้าใจเลย โอเค ขอบคุณมาก เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ แต่ไปต้นคอร์ดใน กลาง ปากคลองตลาด นะ หนุกดีหนุกดีทำมาหากินแถวนี้อยู่แถวนี้กินแถวนี้เล่นด้วยกันแถวนี้ นี่แหละเนาะ มันแบบ ไทยแลนด์มากๆเลยอ่ะอุดมสมบูรณ์เพื่อนฝูงพุ่มเนาะ อบอุ่นเสียงหัวเราะ
ผมมาตอนรุ่นๆนะเป็นคนที่อื่น แต่มาค้าขายแล้วก็ ประสบความสำเร็จที่นี่
อะไรดึงดูดให้อยู่ที่นี่อะคะ
แล้วก็อยู่จนรู้สึกว่าผูกพันกับ ชุมชนที่นี่ เพื่อนฝูงเยอะ นะที่นี่แล้วก็ มีอะไรก็เอื้ออาทรต่อกัน นะก็ทำให้เรารู้สึกว่ารักที่นี่ นะ
คนเราไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้อะเนาะมีสังคมที่แบบอบอุ่นรู้สึกสบายตัวสบายใจอาหารสมบูรณ์อุดมทุกอย่างเลยเนาะ
ถ้าสังคมอะไรอย่างนี้เป็นสังคมที่อบอุ่น มันก็เหมือนครอบครัวเดียวกันนะ
ความรักไม่ใช่รักของหนุ่มสาวอย่างเดียว รักของเพื่อนไง6 7 8 9 ดอกไม่มีหนามด้วยนะถือแล้วจะมีความสุข
ไม่มีน้ำ
รักนี้แด่คุณนะ โดยไม่หวังอะไรตอบแทน
ขอบคุณค่ะกอดทีนึง
โอ้ย ดอกไม้สวยในหน้าตา แต่แม่ค้าสวยที่ในดวงใจ
ว้าย โอ้ย
คนที่นี่ก็เหมือน ดอกไม้ช่อใหญ่ๆอ่ะสารพัดดอก นานาพันธุ์ ก็รวมเหล่าเลย สารพัดผู้คนคน จีนคนไทยคนเขมรพม่า คนจากอีสานคนทางเหนือ
เป็นไทยครับ ไทย นะเรา เกิดในแผ่นดินไทย
ความเป็นไทยคืออะไรคะ
ความเป็นไทยคืออะไรความเป็นไทยก็คือ ความภูมิใจในความเป็นไทยของเรา นะ
ภูมิใจอะไรคะ
ภูมิใจที่เราอยู่ประเทศไทยที่อุดมสมบูรณ์นะ ให้เรามีทุกวันนี้